Feature or Content Pack เห็นไหมครับ เออเจอไหมฮะ กดปุ๊บ มันก็จะให้เรา add อะไรเนาะ อ่ะมันก็มี first person อะไรเงี้ย อ่ะผมก็จะเอา third มาใช้แทน อ่ะ ลองเอา third person เนาะ อ่ะ เจอไหมฮะ third person อ่ะ กด add to project พอกดปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ มันมัน add แล้วนะ กดคลิกปุ๊บ มันก็ add เลยนะครับ ลองคลิกเข้าไปที่ content drawable จะเห็นว่าตอนนี้ที่ content มีโฟลเดอร์ใหม่ชื่อว่าอะไร character ไหม เห็นป่ะครับ
เอ๊ะ เนี่ย
มันจะมี Mecanim Unreal สี่ กับอีกโฟลเดอร์หนึ่งก็จะเป็น Mecanim ที่เป็น
อะไรวะ
Unreal Unreal หก เนาะ มันก็จะมีหลายท่า มี
อ่า
อ่ะ โอเคนะ ได้ไหมครับผม
อะไรวะ อืม
อ่ะ ตอนนี้เรามี character ที่เป็น อ่า third person ละ คำถาม แล้วเราจะเอาไอ้ third person เนี่ย มาใช้ใน player start อย่างไร ถ้ากด play เฉยๆเนี่ย ก็จะเห็นว่ามัน